สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่น่าเบื่อนะครับ เป็นวันที่ผมนี่เบื่อมากเลยนอนยังนอนนี่ยังเบื่อเล่นเกมยังเบื่อเลยนะครับ เลย ไม่ได้อัพคลิปกงคลิปเกมอะไร แต่ว่า มันเป็นวันเบื่อครับ ก็เลย จะมาทำคลิประบายอารมณ์ให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเค ก็ ดูกันเลยนะครับ ดูกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มองอะไรครับ ไม่เคยเห็นเหรอ ระบายอารมณ์ไง เนี่ยคลิประบายอารมณ์ ถามว่าแก้เบื่อได้ไหม ก็ไม่รู้นะครับ ดูดูไปซะ คลิประบายอารมณ์นะครับเนี่ย อ่าเนี่ย ใช้สีเดียวด้วย แม่ง เป็นคนที่ระบายสีไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เปอร์เซ็นต์โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วคลิประบายอารมณ์นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดี